เชิงเดียว
เชิงเดียว
เชิงเดียวเชิงเดียว
น้ำตาลเชิงเดี่ยวนี่นี่นะผู้ชม เก็บรักษาไว้ เก็บรักษาไว้
ใช้กระดาษอะกระดาษเช็ดมือเนี่ย
เฮ้ยมัน แล้วแล้วมันส่งได้ไหมพี่อนุชา
กระดาษเช็ดมือ
พี่อนุชา
ครับ
มันส่งให้เขาได้ไหมส่งลูกค้าได้ไหมเนี่ย
ส่งได้ครับ มันต้องส่งส่งห้องเย็นไปมีรถห้องเย็นอ่ะส่งได้
วิธีการ อ๋อมีรถห้องเย็นใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าลูกค้าส่งสั่งไม่เยอะล่ะสองสามโลเนี่ยมันส่งได้เหรอ
ครับ ส่งได้ครับ
มีมีบริการรถเย็นห้องเย็นส่งให้เหรอ
มีมีครับมีครับมีอยู่มีขายอยู่ทั่วประเทศมีส่งทั่วประเทศอะครับ
อ๋อมี อ้าวเหรอ
แล้วต้องมาส่งจังหวัดไงที่รถมีห้องเย็นเลยอ่ะ
อ๋อเอางี้เอางี้ใครที่อยากจะ คือก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะครับ
อ่า หวานหวานแน่นอน
ที่ อเมดาฮานที่
ใคร
เก็บไว้
เออ
บรรจุไว้อย่างดีเนี่ย
ใครบอกว่าฝาดจะตีให้
นะ โอ้โหไม่ฝาดไม่ฝาดเลย คราวนี้อยากจะทานแต่ว่า เป็นผลสุกนะ เก็บซีลรักษาไว้คุณภาพดี นะครับหวาน หวานหอมชื่นใจสดชื่นเนี่ย โดยเฉพาะท่านอาวุโสเนี่ยโอ้โหนี่จะสดชื่นมาก ทานวันหนึ่งแค่สองเม็ดเนี่ยโอ้โหพลังมาปุ๊บเลยนะนะ สั่งได้ใช่ไหมเนี่ยมีเออเอาเอางี้เอางี้ใครจะสั่งนะครับผมพี่อนุชา
สั่งได้ครับ
สั่งพี่อนุชานะ
ต้องบอก ต้องบอกว่าไม่ได้กินทีเดียวหมดจาน สองเม็ดสามเม็ดพอแล้วคันนี้ชื่นใจลงออกกำลังเหนื่อยๆมา
เออ แพ็คละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ก็แกะแพ็คไปแล้วเอาเอาแพ็คที่ยังไม่ได้แกะมาดูดิ จะได้จะได้ให้ท่านได้ดูว่า อ่าขนาดแพ็คขนาดนี้ เออจัด
แพ็คครึ่งโลนี่ครึ่งโล
แพ็คครึ่งโลครึ่งโลราคาพร้อมส่งเท่าไหร่พี่อนุชา
ครับ <laughs>
ราคาส่งลูกค้าลูกค้าสั่งซื้อพี่เท่าไหร่
พร้อมส่งพร้อมส่งครึ่งโล
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ท่านเพราะว่าตอนนี้แกกำลังคิดอยู่ว่า ค่าส่งค่าอะไรต่างๆเดี๋ยวราคาท่านดูที่หน้าจอนะ อยากได้ทานเนี่ยโอ้โห สีขนาดนี้เนื้อเนียนขนาดนี้ เนื้อเนียนเลยนะพี่ชาญนะ เอาอยากทาน
ชื่นใจไปแล้วชื่นใจไปแล้วนะ
ชื่นใจเลย
เออจะกินไหมล่ะเดี๋ยวได้เอาอีกขวดหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้กินดิ โอ้โหเนื้อเนียนเนี่ย
น้ำก็ดีน้ำก็ดี
เนื้อเนียนหอมหวานอันนี้อเมดาฮาน
น้ำนี่นะ น้ำนี่นะถ้าหากว่าไม่ให้เปลืองมากก็ น้ำน้ำแข็ง
อ๋อ
ครับ
ผสมนะ
อ่าแบบกินแบบน้ำตาลสดเลยโอ้โห เยี่ยม
อือหือ
อร่อย
โอ้โหอร่อยมาก
อ่า
อร่อยผมกินอยู่เมื่อเช้า
เออ วันหนึ่งห้าเม็ดเนี่ย สดชื่นเลย
ใช้ได้เลย
สดชื่นเลยอ่ะอันนี้แหละที่มีของดีที่เราจะบอกว่า เราต้องหาวิธีการในการที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างประเทศเขาไม่มีแบบนี้
ไม่มี
ไม่มีแบบนี้อันนี้ถ้าส่งถ้าส่งห้องเย็นไปต่างประเทศนะพี่ชาญนะ โอ้โหผมจะพูดไปเดี๋ยว
ส่วนใหญ่เขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะแข็งแข็งใช่ไหมแห้งแห้งแห้ง
อ่าเขาจะแห้งแบบโอ้แห้งไป แต่ของเรานี่จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งอรรถรส นี่ฮะ ปอกเปลือกเลย ปอกเปลือก นี่นะมือเดียวก็ปลอกได้เห็นไหมมันปอกง่าย ปอกเปลือกง่ายกินง่าย นี่ครับ นี่ เนื้อสีสวยเนียน หอมขึ้นจมูกเลยนะ เข้าไปนี่หอมขึ้นจมูกได้เลยนะครับเอาละท่านที่อยากจะทานนะครับผม ผมขึ้นเบอร์พี่อนุชาให้แล้วท่านก็สั่งซื้อพี่อนุชาเลยนะเดี๋ยวพี่อนุชาเป็นคนจัดส่งเพราะแกรู้วิธีการเขาจัดส่งระบบห้องเย็น นะครับแล้วห้องเย็นก็จะไปส่งถึงบ้านท่านคุ้มค่าความอร่อยความสดชื่น ให้พลังงาน อร่อยจริงๆนี่ อินทผลัม อัมเอสดาฮาน นะครับ นี่ฮะ อืม
ชื่นใจ
สดชื่นเลย สดชื่น ส่วน ส่วนน้ำอินทผลัมเนี่ยถ้าพี่ส่งห้องเย็นได้ก็แสดงว่าส่งได้ด้วย
ได้
ส่วนน้ำอินทผลัมขวดเท่านี้ นะครับ นะ ผลิตมา สะอาด หอมหวานชื่นใจเดี๋ยวเปิดให้ผมหน่อย <laughs> อยากรู้ เปิดให้ผมหน่อย นะ
เชื้อ
นี่ อนุชาอินทผลัมทำให้ เพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน <laughs> ขวดเท่าไหร่เดี๋ยวผมที่ขึ้นหน้าจอ แล้วสั่งอนุชาเข้าไป เดี๋ยวเขาจะส่งให้โอ้โหสดชื่นแน่นอน
ถ้าจะนำนำไปจำหน่ายหรืออะไรก็ว่ากันคุยกัน
สั้นหน่อย
นี่เป็นไง
โอ้ย
น้ำตาลสดน้ำตาลสด
มันหอมหวานสดชื่นพี่ชาญแล้ว พอลงไปถึงกระเพาะปรากฏว่ากลิ่นหอมตีขึ้นมาที่จมูก <laughs> มันขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะ มันขนาดไม่ใช่ผมโม้นะแต่พี่ชาญไม่หยุดเลยเห็นไหมแกะแกะแกะ
เดี๋ยวแค่สี่เม็ดพอแล้วเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาหวานขึ้นตา
เลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นตาหวาน ตาจะหวาน แต่นี่อร่อยมากหอมสดชื่นหวาน นี่ คือตอนนี้ก็ที่วัดหลังวัดคลองสิบหกวัดคลองสิบหกเขามีงานกฐินวันนี้เออ ฉะนั้นระหว่างนี้ท่านจะได้ยินเสียงอนุโมทนากฐินไปในตัว หอมหวานสดชื่น
คนแก่ดีไม่ต้องไม่มีฟันก็เหงือกเน้นสบาย
โอ้โห <laughs> แม่ อำนวยความสะดวก
ตามเหงือกเน้นเลย
เออ
กินได้เลย
สดชื่นสดชื่นอร่อย
อืม
อืม เอานะ สั่งเป็นโหลเอาท่านสั่งเป็นโหลเอาก็แล้วกัน เดี๋ยวโหลละเท่าไหร่เดี๋ยวพี่อนุชาแจ้งให้ทราบนะครับ โอ้โหน้ำน้ำอินทผลัมหอมหวานสดชื่นและผลอินทผลัมผลสุกนะครับเก็บ
นี่ หวะ หวานโดยโดยรสชาติของมันนะ
ของอินทผลัม
เอออินทผลัมหรือว่า
อัมเอดาฮาน
เออ เดี๋ยวเราว่าจะใส่กลูโคสบ้างอะไรบ้างไม่ได้ไม่มีไม่มี
อ่าไม่ไม่ ความหวานความหวานของเขาได้อยู่แล้ว
หวานโดย ในในตัวของมันเอง
ใช่ครับ นี่ฮะ
บี้จังเลยวิเชียรชำนาญเขาใจบี้เนี่ยผมต้อง <laughs> ผมต้องใช้สองมือ
<laughs> เลอ
เออวิเชียรนี่บีบฟลุดเนี่ยโอ้เข้าใจเข้าใจเลยว่าชำนาญการ
<laughs> นี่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 
นะบีบเลือดร่อนออกมาเลย
อ่าเห็นไหม
นะบีบ
มัน มีแต่เนื้อเลยเนี่ย
อ่า
เปลือกไม่มีแล้วทานง่ายเลย
ที่อยู่ข้างล่างที่อยู่ข้างบนครับที่
อื ม
ยังไม่ได้ถวายไตรนะครับนำไตรออกมาข้างหน้าเลยครับ แล้วนำมาถวายพระคุณเจ้าได้เลยครับ ถ้าไม่มีถือว่าหมดแล้วนะครับก็อ่านอย่างรวดเร็ว
อ้าวไม่หยุดหอมหวานสดชื่น นะ
หมดนะครับ
โอ้สั่งไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย พลัง